สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการ Inspection Reviews อย่าลืมกด subscribe และเปิดการแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวเด็ดๆ วันนี้เรามีรุ่นที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max มาให้ชมแบบจัดเต็มทั้งรีวิวสเปค และฟีเจอร์ใหม่ในเวอร์ชั่นไทย ให้คุณเห็นภาพครบทุกแง่มุม เริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก D-Max ที่ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ รถกระบะทรหดของ Isuzu ได้อย่างชัดเจนดีไซน์ด้านหน้ามีความบึกบึนมากขึ้น พร้อมกระจังหน้าเต็มแนวไฟหน้าแบบเลดพร้อมลายเส้นที่คม และทันสมัยขึ้นไฟท้ายเองมากับกราฟิกใหม่ ซึ่งช่วยให้ตัวรถดูแข็งแรงและโดดเด่นกว่าเดิม ส่วนห้องโดยสารภายในได้รับการอัปเกรด ให้ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะวัสดุสัมผัสเบาะที่นั่ง และแผงหน้าปัดที่ดูมีคุณภาพมากขึ้น ในส่วนสเปคเครื่องยนต์ในตลาดไทยข้อมูลล่าสุด ระบุว่า D-Max เวอร์ชันใหม่ จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรโค้ด อาร์ ซี ซี เอฟ ที่ให้แรงบิดสูงถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ช่วงรอบต่ำ และทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ซึ่งเป็นขุมพลังที่ Isuzu ได้เปิดเผยสำหรับโมเดลไทยแล้ว โอ เอ Citation ศูนย์ Piston เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w piston my slash สองศูนย์สองสี่ slash หนึ่งหนึ่ง slash สองห้า slash isuzu ขีด invest ขีด new ขีด d ขีด max ขีด and ขีด new ขีด x ขีด models ขีด with ขีด enhanced ขีด engine ขีด and ขีด performance ขีด features ขีด in ขีด thailand slash question mark utm underscore source เท่ากับ check com อีกทางหนึ่งยังมีการพัฒนารุ่น อี วี สำหรับ D-Max ด้วยแบตเตอรี่ขนาด หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงที่มีระบบขับเคลื่อนแบบมอเตอร์คู่พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเต็มที่สี่ สี่เต็มเวลา ซึ่งสามารถลากจูง และบรรทุกได้เทียบเท่ารุ่นดีเซลตอกย้ำความเป็นรถกระบะทรหดสายใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ โอ เอ ไอ Citation หนึ่ง เอ ซี ดอท มายออโต้เวิลด์ ดอท คอม เอช ที ที พี เอส colon slash slash ac myautoworld com slash สองศูนย์สองหกขีด isuzu ขีด d ขีด max ขีด ev slash question mark utm underscore source เท่ากับ check com สำหรับการขับขี่จริงในไทย D-Max สองพันยี่สิบหก จัดว่าเป็นรถที่ครบเครื่องทั้งการใช้งานในเมือง และการขับออกนอกพื้นที่ โดยเฉพาะถ้าคุณมีการใช้งานหนักหรือการใช้งานเพื่อการพาณิชย์ที่สำคัญคือ Isuzu มักมีศูนย์บริการและอะไหล่ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งเป็นจุดแข็งของแบรนด์ในตลาดไทย นอกจากนี้ระบบความปลอดภัย และช่วยเหลือผู้ขับก็ก้าวหน้าอย่างชัดเจน โดยมีการเพิ่มฟีเจอร์ช่วยเหยียบเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และอื่นๆ เพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือความคุ้มค่าในรุ่นใหม่ นี้แม้จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ และวัสดุระดับสูงขึ้น แต่ราคายังอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้ โดยเว็บไซต์ข้อมูลรถระบุว่า D-Max ในรุ่นก่อนหน้านี้ในไทย เปิดราคาเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทบาท และสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทบาทสำหรับรุ่นท็อป Citation สอง Squeeze https colon slash slash www dot squeeze dot co dot th slash slash new ขีด car slash isuzu slash d ขีด max ขีด c ขีด dot question mark utm underscore source เท่ากับ check com ซึ่งสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก อาจมีการปรับขึ้นเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้มาแล้วรถรุ่นนี้ถือว่ายังคงให้มูลค่าได้ดี หากมองภาพรวมในตลาดรถกระบะไทย สองพันยี่สิบหก D-Max จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ทั้งสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานหนัก และผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ พร้อมเทคโนโลยีใหม่ ยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนแบรนด์ Isuzu หรือกำลังมองหารถกระบะแบรนด์ญี่ปุ่นที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะการใช้งานออฟโรดและการใช้งานในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ไม่ควรมองข้าม ในท้ายที่สุดแล้ว สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max คือรถกระบะที่พัฒนาขึ้น ทั้งจากมุมดีไซน์ สมรรถนะ และฟีเจอร์ เพื่อให้ตอบโจทย์ยุคใหม่ได้มากขึ้น หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมใช้งานทุกวัน พร้อมลุยทุกเส้นทาง และยังคงไว้ซึ่งความทนทานและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Isuzu รุ่นนี้ถือว่า ด